และในที่สุดนะครับผมก็ได้รีวิว skin ใหม่ของ
Why not choose immortality?
Li Bai นะครับผมระดับ Flawless เหมือนกับชาวบ้านเขาสักทีนะครับผมเพราะว่าช่องของผมเนี่ยมันเล็กอยู่
Immortality. In form, yes, but the spirit would be gone.
และผมเนี่ย ไม่มีงบประมาณที่จะต้องไปจัดทุก skin นะครับผมขออภัยด้วย ต้องขอขอบคุณเลยนะครับผม ID นี้เนี่ยมีคนดูส่งมาให้เรารีวิวนะครับบอกเลยว่าเป็นระดับ Flawless นี่คือทำให้ผมมีแรงฮึกเหิมที่จะ ไม่ปฏิเสธนั่นเองนะครับผม เป็นไง เอฟเฟกต์ skin โมเดลโคตรจะสวยนะครับผมระดับ Flawless บอกเลยสวยทุก skin มาพร้อมกับโปสเตอร์ 3 มิติด้วยนะครับ โปรไฟล์เนี่ยเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับ ใครเห็นก็ต้องสะดุดตานะ ก็มาพร้อมกับสกรีนปุ่ม ซึ่งสกรีนปุ่มก็เอฟเฟกต์สีเดียวกับโมเดลสกรีนเลยนะครับ จะออกสีเหลืองๆทองๆหน่อย สวยมาก แล้วก็อีกหนึ่งเอฟเฟกต์ครับ คือประวัติการสังหารนั่นเอง เมื่อเราสังหารเท่าไหร่ก็จะขึ้นให้ทุกคนเห็นนั่นเองนะครับ แล้วก็โปสเตอร์ 3 มิติเนาะ ใครที่ครอบครอง skin แล้วก็อาจจะมีโปสเตอร์ 3 มิติส่วนตัวผมไม่ทราบนะว่าได้มายังไง เพราะว่าผมไม่ได้สุ่มนะครับ ขออภัยด้วย ประมาณนี้เนาะ โปสเตอร์หลักแล้วก็โปสเตอร์ 3 มิติ ส่วน ID เนี่ยเป็นของคนดู ที่ชื่อว่า
I came to Chang'an in search of the sharpest blade,
อ่านกันเอาเองแล้วกันนะครับผม โปรไฟล์ หล่อเรื่องเลยนะ
the best poem,
แต่อาจจะยังไม่เท่าผมนะครับอุ้ย
all to strengthen myself.
หยอกๆนะ ก็ขอบคุณนะครับผมที่ส่ง ID มาให้ผมรีวิวนะครับ ซึ่งเป็นคนแรกเลยนะที่ผมไม่เคยขอให้ ส่ง skin มาให้รีวิวนะครับ คนนี้ติดต่อผมมาเอง แล้วก็ขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับผม
Nothing but false glory fading before your eyes.
ที่ติดต่อมา ให้เรารีวิว ซึ่ง ID นี้นะครับผมเริ่มต้นที่ Master IV 1 ดาวนะครับ ผมได้ไปเก็บ ID แบบแต่ละดาวแต่ละดาว ซึ่งทั้งหมด 4 เกมให้ดูประวัติ นี่คือเกมแรกนะครับผมได้ Double S มาก็บวกมา 2 ดาวนั่นเองนะครับ ก็เป็น Master IV 3 ดาวเนาะในเกมแรกนะครับ ส่วนเกมที่ 2 ผมได้แค่ S นั่นเอง ก็เลยบวกมา 2 ดาวเหมือนกัน เพราะว่าแต้มเราค้างอยู่ในหลอดเยอะนั่นเองนะครับ ก็ได้มาอีก 2 ดาวเป็น Master IV 5 ดาวนะครับ เกมที่ 3 เนี่ยผมไปเล่นมาได้อีก 2 Double S ก็บวกไปอีก 2 ดาวนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ขยับเป็น Master 3 ขีดกับอีก 2 ดาวนั่นเอง นี่ เกมที่ 3 ต่อไปเกมที่ 4 นะครับผม เกมที่ 4 เนี่ยคือมันยืดเยื้อมากนะครับทำให้ผมเนี่ยแบกจัดๆเลยได้มาดับ3 Triple S นั่นเอง ก็บวกมาอีก 3 ดาวนะครับทุกคน ก็ทำให้เกมนี้เนี่ย ผมขึ้น Master 3 ดาว 5 ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้น Master 2 เนาะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก่อนที่จะไปรับชมเกมที่ 5 นะครับ เรามาแนะนำไอเทมกันก่อนแล้วกัน ส่วนตัวเนี่ยผมจะเล่นเป็นดาบฟาร์มกายภาพรองเท้า speed กลางเกมเราเปลี่ยนเป็นรองเท้าต้านทานสถานะได้นะครับทุกคนเจาะเกราะเล็กนะครับผมดูดเลือดใหญ่ตามด้วย boost damage หลังใช้ skill เกราะไอเทมชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราจะออกก็ได้หรือไม่ออกก็ได้นะครับ ให้ทุกคนรู้ไว้ก่อนว่า Li Bai เป็น assassin ที่บางมากๆนะทุกคน ซึ่งเกราะไอเทมนี้เนี่ยถ้าคุณออกนะคุณจะได้ทั้งพลังชีวิต 900 หน่วยนะครับ ป้องกันกายภาพ 200 กว่าเลยนะ โจมตีอีก 30 speed อีก 5 นะครับ ยิ่งเราโดนความเสียหาย เรายิ่งสร้างความเสียหายแรงขึ้นนั่นเองสำหรับเกราะไอเทมชิ้นนี้ Arcana นะครับผมกลายพันธุ์10 เม็ดนะ ดูดเลือด 3 เม็ดนะครับ ผู้ช่วงชิง แล้วก็ล่า speed อีก 7 เม็ดนะครับ ตามด้วยเนตอินซีเนี่ยโจมตีเจาะเกราะอีก 10 เม็ดนั่นเอง stat รวมๆนะครับ คือเจาะเกราะ โจมตีอาจจะน้อยหน่อยแค่ 20 กว่าเนาะแต่ว่าเราต้องการดูดเลือดด้วยนะครับผม speed กับความเร็วในการโจมตีเนี่ยอย่างละ 7 ไปดูในเกมดีกว่าใครที่สนใจผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 300,000 คน สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงโปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง MonEl นำไปใช้ส่วนลดเพิ่มได้อีกเปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นอย่าลืมใช้โค้ด MonEl กันเยอะๆนะครับผมพ่อมดจะได้สปอนผมต่อยาวๆมาผมในเกมที่5เนี่ยเราก็ได้ป่าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราดับเป็นป่ามาตัวแรกนั่นเองนะแต่ว่าข้อเสียคือเราดันอยู่คนแรกนั่นเองนะต้องให้ทีมแบนเหลียงนะครับโอเคเวลาเล่นตัวใครที่เล่นตัวของ Li Bai นะครับตัวที่ Li Bai จะไม่ชอบเนี่ยจะมีเหลียงเนาะตัวหานสิ้นนะครับผมแล้วก็โลมอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวล็อกนั่นเองนะครับทุกคนหานสิ้นเนี่ยเป็นตัว assassin เหมือนกับตัวของ Li Bai ที่แก้ Li Bai ได้นั่นเองนะครับหรือว่าใครที่เล่นเหยาเนี่ยก็มาแก้ได้นั่นเองเพราะว่าเหยาเนี่ยอยู่ไม่นิ่งนะครับ Li Bai มันจะเก็บ stack ยากนะเวลาเจอกับตัวของเหยานั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เป็นแค่การ แพ้ทางชนะกันเบื้องต้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์การเล่นและก็ความชำนาญของแต่ละตัวที่เราเล่นบ่อยๆนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการ draft ฮีโร่นะครับผมก็เข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองทีมเราก็มีตัวของแองเจล่าเนาะหัวอี้ แล้วก็โลมตามด้วยฟูชินะครับผมไอหม้อจื้อโลมเรา ฝั่งตรงข้ามเนี่ยป่ามาเป็นนาโกรุรุเลยเหรอ แล้วเล่นตัวของ Li Bai นะครับก็แนะนำให้อัพไปที่ skill 1เนาะเดี๋ยวเราจะไปเช็ค buff แดงมันก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าตัวของนาโกรุรุมันจะเริ่มแดงหรือเปล่านะ เอฟเฟกต์ warp คือสวยมาก ดู โคตรเท่นะขี่แบบปัตตภีด้วยนะครับ โอเคมันเริ่มแดงว่ะ เราต้องกลับไปละ เข้ามา <laughs> มาแย่มันนิดนึง เหมือนมันจะรู้นะว่าเราจะเล่นแดงมัน ถ้าใครที่ฟาร์ม buff แดงฝั่งตัวเองใช่ไหมเราก็ไปเช็ค buff ฟ้ามันก่อนได้นะครับถ้าโชคดีมันก็ ไม่มีคนมากันอะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ผมว่าเน้นไปที่ buff แดงดีกว่านะหมายถึง buff แดงฝั่งตรงข้ามนะครับ มันไม่ใช่ทุกเกมนะที่ฝั่งตรงข้ามมันจะมาเริ่มแดง มันมีโอกาสบางครั้ง เราเล่นสัก 3-4 เกมเงี้ยก็ 2-3 เกมอาจจะขโมยแดงมันมาได้นะ โอ้โห ต้นเกมมันนัวกันไวจังอะ แต่ว่าสกอร์เรานำแล้วเนี่ยเฮ้ยหัวอี้กับโลมันโอ้โหไม่ไหว <laughs> ตัวโลมันคือโลมัน skill มันตีเป็นเวทนะ หัวอี้ก็ล่วงไปนะครับเสียสกอร์ไป 2-2 ต้นเกม เวลาเล่นตัวของ Li Bai นะครับถ้าเรา skill 1โดน creep เนี่ยหรือว่าศัตรูนะครับมันจะได้มา1 stack แล้วก็ ถ้าเราใช้โดนทั้ง2ครั้งเนี่ยมันจะได้2 stack เราตีเพิ่มอีก2ครั้งเนี่ยมันก็พร้อมใช้ ultimate เลยนะครับผม คือเวลาเราพุ่งเล่นเนี่ยมันจะไม่ได้ stack นะ ซึ่ง stack passive ของมันเนี่ยถ้าเรามี stack อยู่แล้ว มันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะใช้ ultimate ถ้าเราตีหรือสร้างความเสียหายผ่าน creep กับศัตรูเนี่ย1ครั้งมันก็จะเด้งเต็มหลอดอีกหนึ่งรอบเลยเห็นไหมแบบนี้ปุ๊บ คิวแรกครับมาแล้ว เฮ้ยลงมันมารวบว่ะรอวนนะครับผม ultimate บอกแล้ว cooldown โคตรไว ปึ๊บไปไหนจ๊ะมันจะวิวับเอ้านึกว่าจะ warp กลับไง2 kill นอๆครับ จะเอาต่อหรือปะนะ เลนกลางนะตาจีเหมือนโลมันจะ มา ปั่นเราเหรอ จะไปแท็กกลางซะหน่อยนะ จะได้ปะเนี่ยเอามันยังวนกลับมาที่เดิมว่ะ ไม่มีครั้งที่2ให้น้องหนีนะจ๊ะสลองแล้วก็ยัด ultimate เรียบร้อย พูดไปจะลิ้นพันหมดแหละเฮ้ยเองจะล่าถอยอะพวกมันพาป่ามานะ เอาแล้วก็รู้อยู่นี่นะครับผมอ่ะเราใส่สุดเลยด้วยกัน ultimate เรารีพร้อมปุ๊บยัดครับผม ตามเก็บงาน เราไม่ปล่อยนะเป็นตัวนี้ก็เป็นคิวเป็นเงินเป็นทอง ถอยละปุ๊บโอ้โหแล้วสองผมรีไม่ทัน โดนตาจีมอบความรักให้ไง เสียดายนะครับ เสียดายจริง โดน shutdown เหรอเอ้ยฟูชิทำไรอ่ะนะ buff พี่นะน้อง เอา โดนแคสเลนแย่ง buff เฉย อย่างนี้ต้องทักหน่อยละ เฮ้ย it's my buff นะ bro โอ้ my god ก็เป็นการกดโซโล่นะทุกคน ก็ต้องทำใจนะ ยิ่งแรงเราน้อยเนี่ยอาจจะปวดหัวนิดนึง เฮ้ย ไม่เป็นไร เรามาเอา buff ตัวของตาจีคืนแล้วกัน คือตาจีมันได้ kill ผมนะ เราได้ buff กลับมาครอบครองนะครับ แล้วก็รวดเคลียร์กลางเลยแล้วกัน ตาจีมัน shutdown ผมได้ไง แล้ว buff ผมไปตกอยู่กับมันอะนาโกรุปุ๊บ ultimate ผมรีไม่ทันว่ะ วนครับผม แล้วเลือดเราไม่พอ ถอยเลยแล้วกัน เฮ้ย ไม่ไหวตัวของนาโกรุเฉยเลย เอ้า แล้วโลมันมายืนดักตอนไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไรนะผมตอนนี้ 4 นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาเอามังกรก่อนแล้วกัน object เนี่ย ถ้าเราได้มังกรตัวแรกนะครับ บอกเลยว่า มีประโยชน์มากนะ มันทำให้เราตีคีป่าแรงขึ้นนะครับ แถมยังสร้างความเสียหายกับศัตรูเนี่ย เป็นเวทด้วยนะ คือมันมีโบนัสความเสียหายที่เป็นเวทนะครับ ปึ๊บ อุ้ย อุ้ย กลับ เกือบแห้งแล้วไหมล่ะ จะเล่นต่อปะเนี่ย ปึ๊บ เก็บ stack คือ stack ของมันเนี่ย มันจะ ถ้าเราไม่ใช้เนี่ย มันก็จะลดลงหายไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราสร้างความเสียหาย 1 ครั้งในระหว่างที่มันมี stack อยู่ มันจะกลับไปเต็มหลอดเหมือนเดิมนะทุกคน อันนี้คือข้อดีของมัน ข้อเสียคือเราพุ่งแล้วไม่ได้ stack นะ ต้องพุ่งให้โดน creep หรือว่าคนนะครับ ถึงจะได้ stack ต้องฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้ เราเอาดูดเลือดมา 3 ชิ้นเนาะ 3 เม็ด เวลาตีปกติเงี้ยมันก็ช่วยเราเด้งเลือดนะครับ นากาโรรู้อยู่บนนะ เลือดประมาณ 80% ผมไม่รู้ว่ามันจะบินออกซ้ายหรือขวานะ โอเค มันน่าจะ teleport นะครับ ไม่ก็ตีถุงเงิน เราเก็บ stack รอเลย อ้าว แล้วไม่มี ultimate หนีด้วยไง หวานเจี๊ยบ ไปครับผม เมื่อกี้นี่คือโซโล่มันไม่ไหวเพราะเลือดเราน้อยเกิน แต่ครั้งนี้เลือดเราเยอะกว่า และเลือดมันน้อยกว่าเราไง ไป เราตีถุงเงินก่อน เก็บงานนะครับ ไอ้ถุงเงินนี่คือใครเล่นแคทเลนเนี่ย พยายามตีให้ได้นะ มันให้เงินเยอะนะครับ ดูดิ 75 บาทเลยอ่ะ อุ๊ย มาอีกแล้ว ไอ้นี่มันชอบ teleport มาแล้วคือผมหามันไม่เจอนะ มัน wind walk 100เลยเหรอ นู่นมันขึ้นมาหาผมนะครับไอตัวหัวอี้กับฟูชิลงไปล่างนี่คือแทะล่างยาวเลย ไอตัว buff มังกรจะหมดแล้วนะเดี๋ยวเราตีของตัวก๊อตต่อเลยกัน Dark Slayer นะครับ หลบ CC ปึ๊บปึ๊บ คือเอฟเฟกต์มันสวยมากนะทุกคนแค่ skill หนึ่งเนี่ยผมชอบ skill หนึ่งมากดูดิ โอ้โหมันสีทองแบบสวยจัดอะ ultimate ก็สวย skill 2ก็สวยนั่นคือตอนมันเดินอะมันจะขี่แบบใบไม้เว้ยโคตรสวยเลย มันทิ้งเงาเทพไว้นะ เอาป้อมก่อนแล้วกัน คือทีมผมมันลงไปล่างหมดเลยอะไอฟูชิคือลงไม่กลับเลยนะ ขโมย buff ผมไม่พอนะครับ ไม่กลับมายืนเลนด้วย เฮ้ยไอกบเลือดแค่นี้ เอ็งต้องไม่รอดแน่ปึ๊บไป ซอยนกกุมหลีไปก่อนเลย สกอร์ผมคือล่อไป7นะครับล่วงไป2นะ น่าจะมีตัวมาเนี่ยเหมือนตาจีจะขึ้นมาเลย มาละปุ๊บหลบ2โอ้โหแล้วเจอนาโกรุต่อครับผมเรียบร้อย หลบอย่างสวยนะ ดันเจอต่อ หนีจระเข้ปะนาโกรุรุ ลวกไป3ตัวแล้วนะครับ เหมือนเดิมไอฟูชิคือถ้าผมตายเมื่อไหร่นะไอฟูชิมันไปยืนรอที่ buff ฟ้าตลอดเลยแต่ว่าครั้งนี้ผมเกิดทันไง อย่านะไอ้น้องนี่มัน buff พี่ มันจะเอา buff ฟ้าไปทำอะไรวะ เฮ้ยเอกไม่ได้ใช้บูนะเพื่อน และกลางนัวกันอยู่นะเดี๋ยวเราลงไปเติมอ้าวแล้วอาลีเลือดแค่นี้ปุ๊บ2ปาดตีปกติก็พอเห็นไหม ตีโคตรแรงอ่ะ แต่ว่าข้อเสียของตัวรีไบคือมันบางมากๆนะครับ ไปอีกหนึ่งครับผม double kill ครับ fight นี้ ก็ไม่ได้ช่วยใครอีกแล้วนะ เน้นล่อนะครับ ล่อ kill เอาทีละตัวอ้าวและหมีเย่นะครับเอ้ยหมีเย่ตามเก็บเอาแล้วมันได้จริงด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ล้างแค้นให้แล้วกันนะ แองเจล่าเราไม่รอดว่ะ คือเวลาเล่นตัวของรีไบอ่ะมันจะเก่งมากๆกับพวกตัวละครที่ไม่มีความเร็วในการเคลื่อนที่หรือว่า speed น้อยนะครับ พวกขาตายอ่ะ CC มันหลบได้เนาะแต่ถ้า CC หนักๆมันหลบไม่ค่อยไหวนะ ก็เวลาเล่นตัวรีไบเนี่ยเราสามารถเอาพวกตัวละครตัว มาแก้ได้กับพวกเหยาพวกหานสิ้นพวกแทงไปเลยแทงทั้งทีมอ่ะไอรีไบมันตีไม่เข้าแน่นอน คือเจอแทงออกสะท้อนด้วยเนี่ย รีไบนี่งงตาแตกนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ดับรีไบมาเล่นหรอกหากว่าเจอแทงกันนะ ถ้าเจอพวกแรงสูงๆขึ้นไปมันก็เจอเคาน์เตอร์กันง่ายหน่อยนะครับ แต่ว่า patch นี้นี่เหมือนจะแอบ buff รีไบเล็กๆน้อยๆนะ รู้สึกว่ามันแรงขึ้นนะครับ ทั้งๆที่มันไม่ได้ถูก buff อะไรเลย หรือว่า buff มันมาพร้อมกับ skin นะ ไม่แน่ไม่แน่ หยอกๆนะครับ เวลา buff แต่ละครั้งนี่มันจะมี ข้อมูลให้อยู่แล้วเนาะ ปึ๊บปึ๊บตัวนี้ไม่รอดนะ ฝากเก็บงานด้วยจ้า สวย คือเมื่อกี้ผมยืนตีต่อไม่ได้นะครับ stack เราไม่ครบ4มากลับแล้วก็ฟัน โอ้ยไม่ร่วงเหรอสวย ดีนะแองเจล่ายังเก็บ kill ได้อยู่นะครับ อัดฉีดไป1ทีไง สกอร์ผมคือตอนนี้10ตัวแล้วเหมือนเดิมครับผมไอฟูชิ มันเป็นอะไรกับ buff ฟ้าผมวะ มันคิดว่ามันเอา buff ฟ้าแล้วมันจะตีเร็วขึ้นเหรอฮะ ไอพี่ชาย ยังจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ครั้งนี้ผมไม่เป็นไรเราไม่ถือสาเพราะว่าเรามี buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะหยวนหยวนให้นะ โอเคขอแถกลางออกก่อนแล้วกัน คือ rank Master พวกเนี้ยมันจะง่ายสำหรับผมนะครับเพราะว่าเราประสบการณ์มันค่อนข้างที่จะเยอะไงเรารู้การเดินเกมนะครับทุกคนสามารถเล่นได้เหมือนผมเนี่ยขอแค่รู้การเดินเกมรู้จังหวะเวลารู้กันเข้ากันออกนะครับแล้วก็รู้ความสามารถของฝั่งตรงข้ามเป็นยังไง ทีมเราเป็นยังไงนะและอีกอย่างเนี่ยการเล่นโซโล่นะครับบอกเลยว่าคุณเดา การเดินเกมของทีมเรายากมากๆนะครับเราไม่มีทางรู้เลยว่าแคสเลนจะเล่นยังไงมาร์คแมนจะเล่นยังไงเราทำได้เพียงแค่ไปเติมมันนะครับทุกคนยิ่งเราเติมมันจนมันเกิดเนี่ยมันจะช่วยให้เราชนะง่ายขึ้นเว้ย มาเกมนี้คือผมก็เน้นเอา object เนาะ ไอ้ marksman ก็เล่นง่ายอยู่แล้ว ปึ๊บอุ้ยกบโดนล็อกนะ ปึ๊บ2ครับต้องหลบเลยไม่ไหว4จะแตกไม่ทัน ไอ้นางก็รู้กับตัวตาจีมันมา แต่ดีอยู่ได้ kill มาตัวหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บตัวนี้ไม่รอดนะจ๊ะตาจีเนี่ย4เรียบร้อยครับผมตัวที่11มาขึ้นบนเลยแล้วกัน ฝั่งมันล่วงไป4นะครับผม เฮ้ยใจเย็นพี่คลิปจะไม่เข้าเลยมึงเดินเข้าไปแทงเลยเหรอโอ้ไอ้กระดูกเกินอะ ตีตีซอยครับผม นักก็รู้มาโผล่ตรงนี้ตอนไหนวะ เฮ้ยมากันล่วงเลยเดี๋ยวเอากลางออกก่อนแล้วกัน กลัวเน้นชัวร์นะครับ มาตอนนี้คือ3เลนแล้วนะไอตัวหัวอี้ดันล่างมาด้วย ฝั่งตรงข้ามเหลือไอ้กบปึ๊บเอากบได้ปะเนี่ยทันปะไม่น่าทันป้อมแตกก่อน คือเกมนี้มันจบเร็วนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้ Triple S นะ ดูจากสกอร์แหละแล้วก็เวลาอะไรล่ะ ก็จบที่ 15.0 นะครับผมได้มา Double S เนาะ11 kill ล่วงไว้3นะครับซับไป5ตัว สนุกมากนะครับผม ID นี้ มี Li Bai ให้ผมเล่นก็ได้มาอีก2ดาวนะครับก็เป็น Master 2ขีดกับอีก2ดาวนะครับซึ่งเบ็ดเสร็จเกมนี้เนี่ย ได้ทั้งหมด11ดาวมั้ง โอ้โหก็เป็น MVP นะครับจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้เนี่ยก็อย่าลืมใครผ่านมาก็อย่าลืมไปกดไลค์กดปุ่มไลค์ช่องเอ้ยไม่ใช่ดิโปรไฟล์ของเจ้าของ ID ด้วยนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะถ้าว่าคุณชอบนะครับผมกดติดตามด้วยคอมเมนต์ให้ผมด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่ง ID นี้นะครับผมก็ ประวัติการ เล่นของเราเนี่ยไร้พ่ายนะครับผม
I came to
5 แมตช์ไร้พ่ายเลยนะจ๊ะ MVP 3 เกมได้ Triple S มา 1 นะครับผม WS 4เอ้ย WS 3เนาะแล้วก็ S 1 นั่นเองนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ขอขอบคุณเจ้าของ ID อีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ อ่านชื่อกันเอาเองนะ โปรไฟล์หล่อเรื่องนะ ครับผม
What is the most beautiful thing under heaven?
ก็อย่าลืม กดไลค์ให้กับเจ้าของช่องด้วยหากว่าผ่าน มานะ แล้วเจอกันใหม่
It is not a view, nor
บ๊ายบาย